ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระจันทร์ และโลกเรียงขนานกัน ดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์ทำมุมเล็งดาวพระจันทร์โดยตรง ส่งผลต่อคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี และอิทธิพลจากปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในแง่มุมที่ต่างกันออกไป ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบค่ะ และปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ สิบแปด กันยายนเพียงวันเดียว จะให้ผลก่อนวันที่ สิบแปด สิบสอง วัน และจะให้ผลหลังจากวันที่ สิบแปด กันยายนอีก สิบสอง วัน รวมเป็น ยี่สิบสี่ วัน และก็วันที่ สิบแปด กันยายนวันเกิดเหตุการณ์อีกหนึ่งวัน ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคา ก็จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี ยี่สิบห้า วัน ในระยะ ยี่สิบห้า วันตรงนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อคุณค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจบลงภายใน ยี่สิบห้า วันตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้น แต่จะไปจบหรือไปสิ้นสุดลงเมื่อใด มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาและจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วย ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ บางคนก็จะมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เกิดแบบปัจจุบันทันด่วน หรือบางคนนะคะก็รู้ว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง คุณก็จะได้เตรียมตัวจะได้รับมือ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็มักจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแรงกระเพื่อม หรืออิทธิพลที่คุณจะได้รับจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคานะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ในครั้งนี้ในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่า ดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์ค่ะ ดาวพระจันทร์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ได้โคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ส่วนดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ ได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ดังนั้นปรากฏการณ์ในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นอยู่ที่เรือนวินาศและเกิดอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีตุล อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะว่าผลจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะสามารถให้ผลในด้านบวกแล้วก็ด้านลบค่ะ การเกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะทำให้คุณได้เจอกับเรื่องราวแบบปุบปับฉับพลัน เรื่องราวแบบกระทันหันไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว เรื่องราวที่เป็นแบบปัจจุบันทันด่วนค่ะซึ่งเรื่องราวเหล่านี้บางทีก็ให้ผลในแง่ดี บางทีก็ให้ผลในแง่ลบ เป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากค่ะ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูอมดาวพระจันทร์ เงาของดาวพระราหูจะครอบงำดาวพระจันทร์ค่ะ คำว่าครอบงำในทางโหราศาสตร์ก็เท่ากับว่าเป็นการบดบังแสงของดาวพระจันทร์ ส่งผลทำให้ดาวพระจันทร์นั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังลงและในขณะเดียวกันนะคะ ดาวพระราหูก็จะมีกำลังที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น สามารถอมดาวพระจันทร์ได้ จะมีโอกาสส่งผลบวกต่อเจ้าชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าอะไรที่เป็นด้านดีด้านเด่นต่อชาวลัคนาราศีตุล และอะไรบ้างที่เป็นข้อควรระมัดระวังที่คุณจะต้องพึงรอบคอบเอาไว้ค่ะ สำหรับด้านดีด้านเด่นของชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีตุลคะใครที่มีอริศัตรูมีคู่แข่งมีคนที่จ้องทำร้ายมีคนที่คอยเพ่งเล็งมีคนที่เคยใส่ร้ายป้ายสีคนที่ไม่ถูกกันศัตรูคู่แข่งเหล่านั้นจะค่อยๆมะลายหายไปค่ะเขาอาจจะแพ้ภัยตัวคุณหรือเขาอาจจะแพ้ภัยตัวเองเขาจะไม่เข้ามากล้ำกรายคุณเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะกำลังของเขาจะอ่อนลงในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะสามารถเอาชนะอริศัตรูได้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะให้ชาวลัคนาราศีตุลไปกลั่นแกล้งหรือไปรังแกอริศัตรูคุณก็ทำหน้าที่ของคุณใช้ชีวิตของคุณค่ะเพียงแต่ว่าอริศัตรูอยากจะเข้ามากลั่นแกล้งอยากจะเข้ามารังแกคุณหรือทำร้ายคุณเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ได้อย่างมากก็แค่มองนั่นเองนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะมีเกณฑ์เอาชนะจะได้รับชัยชนะและมีโอกาสดีที่จะอยู่เหนือศัตรูและคู่อริของคุณได้ค่ะ ประการที่สอง จุดที่ถือว่าเป็นข้อดีข้อเด่นในจังหวะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีตุลคะ การงานใดที่ข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศการงานใดที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์สมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะหยิบจับทำได้ดีค่ะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นที่รู้จักมีความโด่งดังมีแง่บวกในเรื่องของชื่อเสียงเข้ามาค่ะเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างมีข่าวดีจากทางไกลทางต่างประเทศได้รับโอกาสใหม่ๆอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงค่ะ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องยอมสละบ้างแต่สุดท้ายโดยรวมแล้วนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียหรือทางไกลทางต่างประเทศก็จะให้ผลบวกต่อชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากค่ะ ประการที่สาม สิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวเด่นของชาวลัคนาราศีตุล ในจังหวะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีตุลจะสามารถผสมผสานไอเดียใหม่ๆอะไรก็ตามที่คุณได้คิดได้วางแผนอยากจะลงมือทำช่วงนี้นะคะดำเนินการได้เลยค่ะไอเดียค่อนข้างโลดแล่นสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาเกื้อกูลและ support ชาวลัคนาราศีตุลจะมีบุคคลที่อายุน้อยกว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆจะมีบริบทใหม่ๆที่เข้ามาเป็นปัจจัยทำให้คุณเกิดความคิดเกิดไอเดียในการลงมือทำงานต่างๆกิจกรรมต่างๆที่ชาวลัคนาราศีตุลรับผิดชอบอยู่มันจะมีความ flow และคล่องตัวมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีตุลคะการงานนะคะจะมีความโดดเด่นแตกต่างจากของเพื่อนร่วมงานอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีตุลจะสามารถใช้ไอเดียสอดแทรกไปกับการทำงานได้อย่างดีส่งผลทำให้ผลงานของคุณโดดเด่นเป็นที่ยอมรับในหมู่กว้างค่ะ ลักษณะงานที่ตัวคุณจะทำได้ดีนะคะก็อย่างเช่นงานฟรีแลนซ์งานที่ต้องใช้ไอเดียใช้ความคิดใช้การสร้างสรรค์งานออกแบบงานโฆษณางานออนไลน์ลักษณะนี้เป็นต้น สำหรับเรื่องที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังรอบคอบอย่าพยายามให้เกิดขึ้นในระยะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีตุล คุณต้องระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานค่ะซึ่งโดยมากนะคะมันมักจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะมันเป็นไปได้ในหลายๆรูปแบบค่ะบางคนถูกให้ออกงานกระทันหันบางคนนะคะข้อกฎหมายข้อบังคับที่เกี่ยวกับการงานมันเปลี่ยนแปลงไปจนคุณปรับตัวไม่ทัน หรือชาวลัคนาราศีตุลอาจจะได้รับคำสั่งให้เดินทางไกลแบบปุบปับฉับพลันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวมันจะมีเรื่องฟลุกฟลุกเรื่องร้อนๆเรื่องที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานของคุณถ้าเป็นในแง่ดีนะคะอาจจะถูกส่งตัวไปอบรมสัมมนาแบบฉบับเร่งด่วนถ้าเป็นในแง่ร้ายคุณก็อาจจะต้องถูกออกจากงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราไม่ควรประมาทนะคะใครที่มีอาชีพเดียวมองหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามไว้รอด้วยนั่นเองค่ะ ประการที่สองสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังพยายามอย่าให้เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือ เรื่องของสุขภาพค่ะชาวลัคนาราศีตุลไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีหรือเป็นคนที่มีโรคประจำตัวไม่ควรชะล่าใจค่ะยิ่งถ้าใครมีโรคประจำตัวต้องปฏิบัติเนื้อตัวตามแพทย์และหมอสั่งไม่ควรที่จะเลื่อนนัดหมอนะคะหมอนัดวันไหนให้ไปตามนัดและถ้าชาวลัคนาราศีตุลท่านนั้นเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วอย่าละเลยในเรื่องของอาหารการกินดูแลในการพักผ่อนนอนหลับดูแลเรื่องของการดื่มน้ำให้ดีค่ะร่างกายคุณจะได้อยู่กับคุณไปนานๆถ้าคุณละเลยเขาเมื่อไหร่เขาเองก็ละเลยคุณนั่นเองค่ะ ประการที่สามสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากนั่นก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้าเรือนอริใครที่เป็นชาวตุลนะคะที่ยังโสดอยู่อาจจะอยู่ในสถานะของการเพิ่งเริ่มคบหาดูใจกันก็ได้ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งมีความน้อยอกน้อยใจกันเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยครั้งมีเรื่องที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แม้ว่าชาวตุลท่านนั้นจะแต่งงานมาแล้วนานนมมาแล้วมันก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งความเห็นไม่ตรงกันหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายคู่ของคุณก็เป็นไปได้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดอารมณ์แบบนี้หรือความรู้สึกแบบนี้ต่อชาวลัคนาราศีตุลทุกคนค่ะเพียงแต่หยิบยกมาเตือนมาบอกกล่าวกันเท่านั้น และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ